เค คลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการโอนสิทธิ์เพื่อที่จะซื้อ reset นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เข้าเว็บ nuskin.com นะครับ แล้วก็เข้า sign in รหัสที่เป็น BR เท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าเป็น BA ไม่สามารถที่จะได้สิทธิ์อันนี้นะครับ โอเค ก็ล็อกอินเข้ารหัส BR นะครับ โอเค พอเข้าเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ Early Access Purchase นะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษหรือว่ากดคำว่า View Early Access Products นะครับ โอเค นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็กดตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค มันจะขึ้นหน้าคำว่า Manage My Product Access ขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยให้ละกันนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ โอเค โอเค จะเข้าหน้านี้นะครับ ก็เราสามารถโอนสิทธิ์ให้กับคนที่เป็น BA นะครับ ก็หนึ่งก็คือมาที่คือการจัดการสิทธิ์การซื้อสินค้าพิเศษของฉันนะครับ แล้วก็เลือกการโอนสิทธิ์นะครับ แล้วคือเราต้องรู้รหัส TH ของคนนั้นก็คือรหัสสมาชิกของคนนั้นนะครับไอขออนุญาตนะครับ โอนเป็นท่านนี้นะครับค้นหาผู้รับ มันจะขึ้นชื่อนะครับ ถ้าใครโอนสิทธิ์สมัครแล้วตั้งแต่เมื่อวานจะขึ้นชื่อนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นวันอาทิตย์นะครับให้เช็คให้เรียบร้อยก่อน ให้แนะนำนะครับ คือโอนสิทธิ์คือภายในวันพรุ่งนี้เพื่อที่สั่งซื้อภายในวันจันทร์ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราจะได้ติดต่อทาง AM ก่อนนะครับว่าสั่งซื้อคนนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็ไปที่คนนี้เราเลือกจำนวนเซตที่ต้องการจะโอน อย่างเช่นคนนี้นะครับ จะโอนทั้งหมด 4 เซตก็โอนครับนะครับ โอเค แล้วก็โอนสิทธิ์สินค้า 4 นะครับแล้วมันจะขึ้นให้ยืนยันนะครับ ก็คลิกนะครับ โอนสิทธิ์สินค้านะครับ โอเค แปลว่าคนนี้จะเหลือแค่ 6 เซตที่เป็น BR นะครับ โอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วว่าจะสั่งซื้อยังไงนะครับ โอเค ให้อันนี้ออกก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก็ล็อกอินในรหัสคนนั้นนะครับ โอเค รหัสคนที่เราโอนไปนะครับ พอเข้าแล้วนะครับ มันจะขึ้นอันนี้ครับ ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครก็คือซื้อสินค้าโปรโมชั่นพิเศษ ถ้าไม่มีการโอนสิทธิ์มานะครับ คนนี้มันจะไม่มี pop-up ตัวนี้ขึ้นมาก็คลิกตัวนี้ครับ ซื้อสินค้าโปรโมชั่นพิเศษ มันจะมีให้เราจัดการได้ครับ คือเราสามารถส่งคืนสิทธิ์ตัวนี้ให้กับคนที่เป็นคนที่โอนมา ก็คือคนที่อย่างเช่นคนเมื่อกี้คือคุณชัยวัฒน์ก็โอนสิทธิ์กลับไปที่คุณชัยวัฒน์นะครับอย่างเช่นถ้าต้องการโอนจะโอนสิทธิ์ไปกี่ชุดนะครับนะครับ อันนี้คือไม่เอาการโอนนะครับโอเคนะครับ แต่คนนี้ที่จะสั่งซื้อต้องการสั่งซื้อกี่เซตอย่างเช่นคนนี้ต้องการสั่งซื้อ4เซตนะครับ ก็ใส่สินค้านะครับ ด้วยความว่าที่ปุ่มมันยังไม่โชว์เพราะว่าระบบมันยังไม่ให้สามารถสั่งซื้อได้จนกว่าจะถึงวันที่15ช่วงเที่ยงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับไอแนะนำว่าก็คือให้คลิกให้คีย์ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการสั่งซื้อนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการคลิกแล้วก็เลือกจัดส่งเลย ถ้ามันเสียเวลาในการพิมพ์มันจะช้า เพราะว่าโควต้ามันมีจำนวนจำกัดมากๆ แล้วก็เราก็ต้องรีบสั่งซื้อให้ทันคนอื่นด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเช็คก็คือเราควรจะต้องทำการโอนสิทธิ์ให้กับคนที่จะเป็น BA ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ วางแผนกันนะครับว่าถ้าสมมุติถ้าคนไหนที่จะขึ้น BR นะครับสำหรับคนที่ BA เนี่ยต้องการขึ้น BR เขาควรจะต้องมีคนสมัครต่อใต้เขา1คนที่ต่อใต้เขานะครับ แล้วก็ให้มีคะแนนครบ 2,000 คะแนน หรือว่าถ้าเป็น reset ก็คือ 4 เซตเพื่อปรับเป็น BR นะครับ ไม่ควรที่จะซื้อต่อจากคนที่ใต้คนนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะนับคะแนนได้นะครับ ก็ต้องเป็นคะแนนแบบ BR Fast Track นะครับ โอเค แล้วก็เราควรจะต้องรู้รหัสสมาชิกของคนที่จะต้องการที่จะส่งไปนะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นนะครับ บัตรเครดิตนะครับว่าเราต้องตัดบัตรใครนะครับ แล้วก็ขอข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่ง OTP ไป ยกเว้นถ้าสมมติว่าเขาโอนเงินมาให้เราได้ก็จะดีมากนะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราสามารถที่จะใช้ตัดบัตรเราเอง แล้วก็ขอ OTP เรา มันก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น OTP เขาต้องโทรประสานงานกับเขาก่อนว่าจะมีการสั่งซื้อนะ ให้เธอเตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะมีการขอ OTP จากคนผู้ถือบัตรนะครับ แล้วก็เราควรจะคีย์ในเรื่องของที่อยู่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการสั่งซื้อจริง นะครับ ก็ตั้งเวลาตัวเองไว้นะครับก่อน เพราะว่ามันจะเริ่มคีย์ได้น่าจะช่วงเที่ยงนะครับ แต่ถ้ามีเวลาการเปลี่ยนแปลงยังไงอาจจะรีบแจ้งนะครับ อย่างทุกคนนะครับ สู้ๆครับ แล้วก็สร้าง BR กันเยอะๆนะครับ จากโอกาส reset แล้วก็ให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จการใช้โอกาส ORS ของ reset ให้มีค่าคอมเยอะๆกันนะครับ เดือนนี้ถ้ามีอะไรให้ไอช่วยก็รีบทักกันมาด่วนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ